เงินสำรองที่ปลอดจากเจ้าหนี้ คือเจ้าหนี้ยึดไม่ได้ครับ นะก็ เงินสำรอง ที่ปลอดภัยจากเจ้าหนี้ คุณลูกค้าครับ ถุงเงินใบนี้เนี่ย จะเปิดได้เนี่ย โดยภรรยาและลูกของคุณลูกค้าเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครมีสิทธิ์ แตะต้องมันได้เลย ต้องขอขอบคุณตัวบทกฎหมายนะครับที่เขียนไว้ว่า เจ้าหนี้ห้ามแตะต้องเงินจากประกันชีวิตนะครับ หลายๆคนคิดว่าตอนนี้ยังไม่มีเจ้าหนี้ แต่ไม่มีใครรู้ว่า เมื่อไหร่เจ้าหนี้จะปรากฏตัวขึ้น และเมื่อเจ้าหนี้มาหาเขามักจะปรากฏตัวในเวลาที่เลวร้ายและไม่เหมาะที่สุดนะครับ นั่นก็คือเวลาที่ครอบครัวมีปัญหา ครอบครัวมี คือในเวลาที่ครอบครัวไม่มีปัญญาจะจ่ายนะครับ น่าเศร้านะครับ ที่เห็นบ้านและทรัพย์สินต่างๆถูกพรากไป เพราะเจ้าหนี้ทั้งหลาย มีสิทธิ์จะยึดสิ่งเหล่านี้ เป็นไปตามกฎหมายนะครับถ้าส่งไม่ได้ ไม่มีธุรกิจใดๆนะครับที่จะรองรับว่าจะทำสำเร็จได้แน่นอน นักธุรกิจจึงรับรู้คุณค่าในการที่เตรียมเงิน สักสำรองไว้สักก้อนหนึ่ง เพื่อที่จะรองรับความเป็นอยู่ของครอบครัวนะครับ เผื่อว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เกิดขึ้นในทางที่ดีคือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนะครับ เงินโบนัสก้อนโตก็ยังเป็นของครอบครัวทั้งหมดอยู่ดีล่ะครับ ไม่ควรมีแม่ม่ายสักคนนะครับ ที่ต้องสูญเสียศักดิ์ศรี และทรัพย์สินถูกยึดเอาไว้ เนื่องจากสามีไม่ได้ทำเงินสำรองไว้ให้มีอิสระ จากเจ้าหนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูแผนเงินสำรองนะครับ ที่ดีอีกแผนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เรารักและ ครอบครัวของเรา นะครับ ไม่ต้องให้ภรรยาและลูกๆ ต้องมาแบกภาระ แผนตัวนี้ก็คือนะครับ แผนตลอดชีพ เก้าสิบทับยี่สิบ นั่นเองแหละครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ คนผู้ชายนะครับ อายุ สามสิบ ปี จำนวนเงินประกัน ห้า ล้านบาทหมายความว่าทุนประกัน ห้า ล้านบาท ออมเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ แต่คุ้มครองวันละ ห้าล้านบาทนะครับ ทันทีที่บริษัทรับ เกิดอะไรเกิดขึ้น เงินสำรอง ห้าล้านเป็นของครอบครัวทันที ไม่เป็นอะไรก็เงินนี้ก็ยังคงเหลือในการออม ยี่สิบ ปีนะครับ และมาหยุดออมแล้ว ก็ยังคุ้มครองต่อไปอีกถึง เก้าสิบ ปี เป็นกองทุนมรดกให้กับครอบครัว สุดยอดใช่ไหมครับ ออมเดือนละหมื่น แต่มีเงินสำรองไว้ ห้าล้านบาทให้กับครอบครัว ชีวิตคนคือความไม่แน่นอน ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น อย่างน้อยๆ เรามีเงินสำรองไว้ นักธุรกิจเดือนละหมื่นถือว่าน้อยมากนะครับ ใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเยอะ แต่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท แต่มีเงินสดสำรองไว้ ห้าล้านบาท สุดยอดนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้แหละครับคือแผน เงินสำรองที่ปลอดจากเจ้าหนี้ คือเจ้าหนี้ยึดไม่ได้ครับ นะ ก็ สร้างเงินสำรองเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างทุน ห้าล้านนะครับ เดือนละหมื่น ถ้าทุนล้านหนึ่ง โอ้โห เดือนหลักพันนะครับ นะครับ พันกว่า สองพัน ไม่เกินเนี่ย นะครับ ทำตามกำลังความสามารถ และรายได้